สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 31 สิงหาคม 2563 ถึงวันที่ 4 กันยายน 2563 วันที่ 1 กันยายน 2563 นางสาวอำไพ ศรีเลิงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงานด้านแรงงานสัมพันธ์ 17 จังหวัดภาคเหนือ โดยเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการด้านแรงงานในภาวะวิกฤต และมาตรการการบรรเทาปัญหาการเลิกจ้าง ให้มีความเหมาะสมสอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงทั้งมิติทางสังคม และมิติการแรงงานสัมพันธ์ ตลอดจนเตรียมความพร้อมพัฒนากลไกและวิธีการป้องกันแก้ไข ปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงานสัมพันธ์ และผลกระทบจากข้อพิพาทแรงงานที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายอภิญญา สุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิด ณ โรงแรมดิอิมพีเรียล ภูแก้วฮิลล์ รีสอร์ท อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
วันที่ 2 กันยายน 2563 นางสาวอำไพ ศรีเริงล่า สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ครั้งที่ 2/2563 เพื่อพิจารณาแนวทางการปฏิบัติงานเชิงรุก และการประสานความร่วมมือของคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคเหนือ ในการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขความขัดแย้งด้านแรงงานสัมพันธ์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายอนันต์ บวรนวรักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการเปิด ณ โรงแรมดิอิมพีเรียลภูแก้วฮิลล์ รีสอร์ท เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
วันที่ 2 กันยายน 2563 นางสาวนภัสกร กองเกต นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการ ด้านการจัดหางาน และพัฒนาฝีมือแรงงาน ในคณะกรรมาธิการการแรงงาน วุฒิสภา นำโดยพลตำรวจโทสานิต มหาถาวร รองประธานคณะกรรมาธิการ เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์แรงงานต่างด้าว การพัฒนาฝีมือแรงงาน และปัญหาของจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมโกเมน ชั้น 3 เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก โดยมีนายวรานนท์ ยิ้มมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมด้วยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตากให้การต้อนรับ วันที่ 3 กันยายน 2563 หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดตาก เข้าร่วมประชุมกับคณะอนุกรรมาธิการ และสมาชิกสภาอุตสาหกรรม จังหวัดตาก เพื่อรับฟังปัญหาการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าว ณ ห้องประชุมบริษัท ทีเค การ์เมนท์ แม่สอด จำกัด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก
วันที่ 3 กันยายน 2563 นางสาวเจนจิรายีคำ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการบริหารจัดการนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทย ตามมาตรการผ่อนปรนระยะที่ 6 บริเวณจุดผ่านแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก และสถานที่กักกันตัว Alternative Local Quarantine อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยมีนายวรานนท์ยิ้มมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานประชุม พร้อมด้วยนายสุภพิมิตรเปาริก รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ณ ห้องประชุมตากสินมหาราช ศาลากลางจังหวัดตาก สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก รายงานสถานการณ์ด้านแรงงานจังหวัดตาก ระหว่างวันที่ 1-31 สิงหาคม 2563 1. สถานการณ์การหยุดกิจการชั่วคราว ตามมาตรา 75 แห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช 2541 พบว่ามีการหยุดกิจการชั่วคราวของสถานประกอบกิจการทั้งสิ้น 4 แห่ง ลูกจ้างได้รับผลกระทบ 1,023 คน โดยหยุดกิจการทั้งหมด 1 แห่ง ลูกจ้าง 672 คน หยุดกิจการบางส่วน 3 แห่ง ลูกจ้าง 351 คน ประเภทกิจการ ผลิตเสื้อผ้าจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้าง 311 คน ผลิตอุปกรณ์กีฬาจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้าง 672 คน ผลิตภัณฑ์เซรามิกจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้าง 40 คน เปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่เดือนมีนาคม 2563 มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น 2. สถานการณ์การเลิกจ้าง กรณีลูกจ้างมาใช้สิทธิยื่นคำร้อง คร.7 ต่อพนักงานตรวจแรงงาน พบว่ามีสถานประกอบกิจการที่เลิกจ้างจำนวน 1 แห่ง ลูกจ้างจำนวน 5 คน ท่านผู้ชมสามารถติดตามสถานการณ์ข่าวสารด้านแรงงานในรอบสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดตาก ผ่านช่องทาง YouTube DLPW TAK News อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญรอบสัปดาห์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ